Blah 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 blah.
นี่ครับก็สวัสดีครับผมน้ำไม้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Escape School Obby นะครับโอเคครับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เริ่มจาก ดึงกระดิ่งสีแดงๆอันนี้นะครับ
Blah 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 blah.
โอเคมาแล้วนะครับ
Get over here!
Get over here. โอเคครับ เสียงโคตรเท่นะครับแต่ว่ามันดูตึงๆไปหน่อยนะครับ เสียงกับภาษาต่างด้าวนะครับ ทางนี้ก็ลาวาเลยครับเพื่อนๆ เอ้ยเกือบตก โอเคเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับโอเค ก็ ลอยขึ้นไปนะครับ เอ้าตกใจเลย ไอ้เหี้ย เขียนไม่เป็นไร โอเคอย่างน้อยหมวกก็ มีสีขึ้นมานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับอันนี้ครับ นี่กระโดดข้ามได้ครับโกงๆได้นะครับ ไอเนี่ยน้ำแฟนต้าหรือเปล่า ไม่ใช่แล้วน้ำจากท่อฮะ โอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ checkpoint นะครับ แล้วเราก็จะมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ต้องมาที่ห้องยิมนะครับ โอ้คุณครูกีฬาอะไรอ้วนจังครับดูครับ นักเรียนท่านใหม่มาแล้วไงครับเนี่ย โอเค โอเคได้แล้วครับ ดูสิ แป๊บเดียวก็เสร็จเลยครับดู โอเคได้แล้วนะครับ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับมันก็ต้อง นี่ไงดู ต้องผ่านจากนักเรียนเหล่านั้นทั้งหมดนะครับเป็น นักเลงเปล่าไม่รู้อ่ะอ๋อ รู้ว่ายังไงนะ เล่นกีฬารักบี้หรือเปล่า มันไม่เห็นทำอะไรเรานี่ขี้โกงหรือเปล่าวะ อาจจะใช่มั้ง ขี้โกงขนาดนี้อ่ะ ได้แล้ว ไอ้เหี้ยโดนเฉยเลย เอาล่ะก็ นี่นะ เอาละได้แล้วครับ นี่ก็ระวังกับดักนะครับ อันนี้เขาให้เลือกประตูนะครับถ้าเกิดเลือกมั่วนะครับมันต้องเป็นแบบนี้ครับเจอครูสุดโหดนะครับ นี่ไงครับก็จะตายแบบนี้เลยครับถ้าเกิดเราเลือกแบบมั่วๆนะครับ แต่ผมรู้นะครับผมเดาออกนะครับนี่ครับ เอาล่ะตอนนี้มาถึงห้องแลบแล้วนะครับแลบไซแอนแล้วนะครับไซเอนแล้วนะครับ เอาล่ะมันก็ต้องไปอีกประตูแบบน่าจะมิติหนึ่งนะครับน่าจะไปมิติแบบไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ เอาล่ะ มาแล้วครับ ประตูปริศนา ที่จะพาเราไปยังอีกมิติหนึ่งนะครับ ครูอะไรที่เนี่ยโคตรโหดเลยครับ นี่ไงครับที่ว่ามันเป็น มันจะมีรูปอะไรนะ ลูกอมอะไรเนี้ยเค้กเลยก็ ปิ้งชิลิงครับแล้วก็อะไรเนี่ยนี่มันจุ๊บจุ๊บนะครับแล้วนี่ก็คือว่ากัมมี่แบร์นะครับ อันนี้ครับดูก่อนนะครับว่าถูกไหมอันนี้แดงแดงสีแดงนะ โอเคได้แล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะลูกอมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าก็น่าจะเป็นยาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะอาจจะใช่ก็ได้ เอาล่ะไปยัง มิติโลกของจริงนะครับ โอ้โหคุณครูประจำชั้นสุดโหดของเราครับก็ มาตามนะครับแล้วเขาจะพยายามขังเราไม่ให้เราออกไปไหนครับแต่เราจะไม่ยอมแพ้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเราก็จะ มาตรงนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ครูกำลังหลับอยู่ครับ คุณครูคงไม่รู้ตัวครับว่าตอนนี้เรากำลังจะหนีไปครับ ครูไม่รู้ตัวหรอกครับคุณครูสุดโหดเนี่ยครับผมบอกเลยครับว่าที่เนี่ยเกมเนี้ยมีแต่ครูสุดโหด เลยครับ กับนักเรียนที่น่าสงสารบางคนนะครับก็หาทางออกไม่ได้นะครับก็ต้องอยู่ในนี้ตลอดไปนะครับล้อเล่นทุกคนต้องออกได้อยู่แล้วครับ นี่อะไรเนี่ยใครกันวะ เฮ้ยอย่าพึ่ง โคตรโหดเลยไอ้พวกนี้ก็ไม่ช่วยเราเลย โอเคไปได้แล้ว ไอ้เหี้ยกูตาย เอาละไม่เป็นไร เริ่มไม่ได้เราอาจเฉียดไปหน่อย ไอ้สัตว์ เอาละ ได้แล้วโอเคเมื่อกี้เกือบโดนอ่ะ โอเค นี่ก็สนามเด็กเล่นนะอันเนี้ยตกบันไดระวังตกด้วย เสียวๆทั้งนั้นเหมือนกันนะครับดู คุณครูสุดโหดโหดทุกโรงเรียนนะครับไม่มีคุณครูคนไหนใจดีดีเหมือนโรงเรียนทั่วไปเลยนะครับโรงเรียนเนี้ย ผมพูดถึงในเกมนะครับไม่ได้พูดถึงชีวิตจริงนะครับ อันนี้ก็ห้ามโดนน้ำนะ ทุกคนรู้ไหมครับว่าคุณครูโหดๆที่โรงเรียนในชีวิตจริงก็มีนะครับบางโรงเรียนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับมันจะ โหดๆเพราะว่าเด็ก นั้นดื้อ ไม่ทำการบ้านส่ง ไม่ตรงเวลาไม่ตั้งใจเรียนแบบนี้ก็มีนะครับ โอเคอย่าเพิ่งนอกเรื่องครับโอ้โหเท้าเกือบโดนลาวาแล้วครับตอนนี้ครับ โอเคมาแล้วครับ มันจะต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะที่ว่ามันเป็นห้องลับๆอะ นี่ไงเลือกถูกเป๊ะเลยเดาถูกเลยเราได้เก่งจริงนะครับ ระวังเป็นอย่างมากเลยเนี่ยไม่งั้นเนี่ยตกไปตาย โอเคโอเค โอเค เราต้องว่ายน้ำไปนะ โอ้โหโคตรลึกเลยดู แคบจริงๆนะครับเพื่อนๆ ดูอย่างที่สร้อยผมใส่ครับมันไม่ใช่สร้อยของผู้หญิงนะครับ มันคือสร้อยพระนะครับ สร้อยพระ ในเกมนะครับ โอ้โหโคตรเท่นะครับผมอ่ะผมไม่ได้เป็นตุ๊ดนะครับเพื่อนๆโอเค ขออภัยที่นอกเรื่องนะครับผมแค่บอกเฉยๆนะครับ โอเค อะไรเนี่ยถ้าเกิดเรายืนเฉยๆนะโอ้มันเป็นกับดักนะครับที่ว่าเราติดนะ แต่ยังไงเราจะไม่ยอมแพ้นะครับ เราห้ามโดนน้ำนะครับโอเคไปทางนี้ครับนี่มันเสียกับขี้เลยครับดู นี่ใช่ไหม ว้าวได้แล้วนะครับดูครับ ได้แล้วแล้วก็มาตรงที่ท่อระบายน้ำเหม็นมากเลยครับตรงนี้ครับ โอเค โอเคโอเค อุ้ยเกือบตกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราอ่ะ แล้วจะนี่ไง นี่มันจะพาเราไปไหนนะ เฮ้ย ที่ไหนที่หนึ่ง เย้ เราได้ออกจากที่นี่เรียบร้อยแล้วจากโรงเรียนคุณครูสุดโหดแล้วนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง Lookmai channel หลานคนจีนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ซิเซียไทยกูเหยียนทุกคนด้วยนะครับ ใจเจี๊ยสวัสดีครับ โอเค โอเคละ มันจะมีแค่นี้นะครับ ตรงสนามเด็กเล่นนะครับ เนี่ยเป็นสำหรับเด็กๆนะครับ ที่ว่าคลายเครียดมากันบ้างนะครับ นั่นอะไรอ่ะ โอเค ช่างมันช่างมัน โอเค เสีย